อืมผมแปลกใจว่าทำไมยังไม่ขึ้นสิบนาทีนะฮะ อ่ะมาดูแนวข้อสอบประกันภัยนะครับจากเรื่องเมื่อกี้นะครับอาคารที่มีความสูงเท่าไหร่ที่ต้องคิดเบี้ยเพิ่มตอบไปเลยครับว่าเจ็ดชั้นขึ้นไปนี่คิดเบี้ยเพิ่มเนาะจำไม่ได้นะครับ ถัดมาครับ ข้อใดไม่ใช่ข้อมูลที่ผู้ประกันภัยจะต้องกรอกในใบคำขอนะครับก็ อาชีพเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนะครับสิ่งที่ควรกรอกคือสถานที่ตั้งทรัพย์ผู้รับประโยชน์ถ้ามีนะครับแล้วก็รายละเอียดของทรัพย์สินรวมถึงชื่อผู้ประกันภัย นะฮะว่าอาชีพไม่ต้องกรอกนะครับเราไม่ได้สนว่าคุณทำอาชีพอะไรเราสนว่าอาคารหรือสถานที่ที่คุณใช้เนี่ยใช้ทำอะไรเป็นหลักนะครับ ต่อมาครับกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยมีเงื่อนไขกำหนดให้ผู้ประกันภัยต้องชำระเบี้ยประกันภัยภายในระยะเวลากี่เดือนครับตอบเลยหกสิบวันหรือสอง เดือนนะครับไม่งั้นก็ถ้าเลื่อนจากนี้ปั๊บสัญญาเป็นอันระงับนะฮะ กรณีที่เกิดความเสียหายประกันอัคคีภัยฝ่ายใดต่อไปนี้เป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะเลือกวิธีการชดใช้ค่าสินไหมนะครับเวลาที่เราพูดถึงการชดใช้ค่าสินไหมใครเป็นคนจ่ายค่าสินไหมครับก็คือผู้รับประกันหรือบริษัทนะครับเป็นผู้เลือกว่าจะจ่ายแบบไหนก็เรียกว่าจ่ายเป็นเงินไหมซ่อมไหมสร้างให้ใหม่เลยไหมนะครับหรือหาให้ใหม่ดีนะครับเขาเลือกเอามีสี่วิธีให้เลือกนะครับเพราะตอบผู้รับประกันภัย ต่อมาครับ หน้าที่ในการรักษาทรัพย์ที่ผู้ประกันภัยหลังจากที่เกิดอัคคีภัยนะครับรักษาทรัพย์สินนะครับ รักษาทรัพย์สินเป็นหน้าที่นะครับตอบเลยเป็นหน้าที่ของผู้ โทษทีเนี่ย ผู้เอาประกันนะครับอ่าไม่รักษาทรัพย์ให้ดีนะครับทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุนะครับในการทำประกันอัคคีภัยนะครับจำนวนประกันภัยให้ถูกต้องก็เป็นหน้าที่ของผู้ประกันเหมือนกันนะครับทั้งสองอย่างเป็นหน้าที่ของผู้ประกันภัยทั้งหมดเลยกำหนดทุนประกันหรือรักษาทรัพย์ป้องกันทรัพย์เป็นหน้าที่ของผู้ประกันนะครับ ถัดมาครับ เมื่อเกิดเหตุความเสียหายหน้าที่ในการจัดหาหรือมอบหลักประจักษ์พยานนะครับเกิดความเสียหายปั๊บคนที่มอบประจักษ์พยานคือผู้เอาประกันนะฮะเพราะผู้รับประกันได้มีประจักษ์พยานอยู่แล้วนะครับเขาเป็นคนรับแจ้งเหตุว่าเฮ้ยต้องจ่ายค่าสินไหมไหมและต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับหากเกิดเหตุนะครับก็ รีบเลยฮะภายในสามสิบวันนั้นเฉลยไปแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถ้าเลยสามสิบวันปั๊บเขาจะเก็บค่าสินไหมจากผู้ประกันภัยด้วยนะครับเพราะถือว่าแจ้งล่าช้า นะครับมันก็ใช้เกินนะครับก็เกิดเหตุปั๊บดูแล้วก็รีบแจ้งนะครับอย่าให้ช้า ในการประกันอัคคีภัยข้อใดไม่ใช่รูปแบบที่ประกันอัคคีภัยเลือกจ่ายค่าสินไหมนะครับเงินสดจ่ายได้ครับซ่อมให้ได้ครับจัดหาทรัพย์ใหม่มาได้ครับแต่ประกาศขายไม่ใช่หน้าที่เออไม่ใช่วิธีการเลือกนะครับมันเป็นแค่วิธีการจัดการกับซากทรัพย์แค่นั้นเองนะครับเพราะสี่วิธีคุณจะจ่ายเงินสดก็ได้นะครับจะซ่อมให้ก็ได้จะหาไม้ใหม่เปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้หรือจะสร้างให้ใหม่แบบทั้งหลังเลยก็ได้นะครับ เลือกได้ทั้งสี่วิธีแต่การประกาศขายทรัพย์เป็นวิธีสุดท้ายซึ่งไม่ใช่วิธีการ จ่ายค่าสินไหมนะครับ อืม ต่อมานะครับตามกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยหากเกิดข้อพิพาทข้อขัดแย้งนะครับในกรมธรรม์อัคคีภัยระหว่างผู้มีสิทธิ์เรียกร้องตามกรมธรรม์อัคคีภัยหากผู้มีสิทธิ์เรียกร้องตามกรมธรรม์อัคคีภัย ควรยุติข้อพิพาท ควรทำวิธีใดนะครับเวลามีปัญหาเรื่องของประกันนะครับแนะนำว่าเข้าสู่รูปแบบวิธีการของการยินยอมนะครับหรือข้อยุติข้อพิพาทโดยวิธีการอนุญาโตตุลาการนะครับเร็วและง่ายที่สุดนะ หาก ผู้ประกันภัยนะครับโดยตรงไปซื้อโดยตรงเลยไม่ผ่านตัวแทนนายหน้านะครับจะรับส่วนลดเท่าไหร่ในประกันอัคคีภัยลดสูงสุดจำเลยครับเวิร์กพอยต์ช่องยี่สิบสามนะครับอ่าโอเคนะฮะ ต่อมาครับถ้าเป็นหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจก็ไปซื้อได้แต่ได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อผู้ประกันภัยแจ้งความเสียหายอัคคีภัยสิ่งที่บริษัทประกันภัยจะต้องทำคืออันดับแรกก็ตรวจสอบก่อนเลยครับว่าสิ่งที่คุณจะต้องจ่ายค่าสินไหมเนี่ย และเป็นภัยที่คุณคุ้มครองหรือเปล่านะครับถ้าเป็นภัยคุ้มครองก็พิจารณาดูสิครับว่าต้องจ่ายแบบไหน พอพิจารณาแล้วก็เลือกวิธีจ่ายแล้วก็ถ้ามันมีซากทรัพย์ก็เอาซากทรัพย์ไปขายซะนะฮะดังนั้นนะฮะวิธีแรกคือตรวจสอบก่อนว่านะครับ ความเสียหายนั้นเนี่ยคุณต้องจ่ายค่าสินไหมหรือเป็นภัยที่คุณต้องรับผิดชอบหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ เซอร์เป็นเคลื่อนตอบข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้คุ้มครองไม่ได้ไปจ่ายเขานะหลังจากเกิดความเสียหายขึ้น ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของผู้ประกันภัยควรพึงกระทำนะครับ แจ้งเหตุทันทีถูกต้องครับจัดหาหรือส่งมอบพยานหลักฐานนะครับสามสิบวันถูกต้องครับรักษาทรัพย์สินถูกต้องครับการขายซากทรัพย์ไม่ใช่หน้าที่ของผู้ประกันภัยนะครับเป็นหน้าที่ของผู้รับประกันภัยนั่นเองเนี่ยโอเคไหมครับ เห็นไหม คนขายซากทรัพย์ก็คือผู้รับประกันภัยนะครับต่อมาครับข้อใดไม่ใช่ หลักชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับ ของการประกันอัคคีภัยข้อหนึ่งกำหนดค่าเสียหายณสถานที่ถูกต้องครับต้องไม่เกินความเสียหายที่แท้จริงถูกต้องต้องดำเนินไป แล้วแต่ละบริษัทไม่ใช่นะครับ ทุกบริษัทใช้เงื่อนไขเหมือนกันคือตามความเสียหายที่แท้จริงแต่ไม่เกินจำนวนเงินเอาประกันนะฮะแล้วก็อยู่ในลักษณะของอ่าณความเสียหายนะครับณราคาสถานที่ณปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องหรือที่ต้องไม่ใช่ถูกต้องและที่ต้องเลือกก็คือข้อที่สามนะครับเพราะเงื่อนไขทุกบริษัทเหมือนกันหมดคือตามความเสียหายที่แท้จริงนะครับไม่เกินทุนประกันแล้วก็เป็นไปตามกำหนดความเสียหายที่เกิดขึ้นณสถานที่และเวลาของความเสียหายนะครับ ในการประกันอัคคีภัยไม่ใช่ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของผู้เอาประกันภัยภายใต้เงื่อนไขเรียกร้องการและชดใช้ค่าสินไหมนะครับก็คือหนึ่งให้ความร่วมมือกับบริษัทประกันภัยถูกต้องครับแจ้งให้บริษัทประกันภัยทราบนะ ถึงโดยไม่ชักช้านะครับแสดงจัดหามอบพยานหลักฐานแล้วก็พิจารณาความเสียหาย การพิจารณาความเสียหายไม่ใช่หน้าที่ของผู้ประกันนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้รับประกันนะครับ ข้อใดต่อไปนี้ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของผู้สำรวจภัยนะครับผู้สำรวจภัยทำทุกอย่างครับ ปรับระดับความเสี่ยงเวลาที่เขาถามว่าไม่ใช่ก็ต้องดูนะ ระดับความเสี่ยงใช่ครับจัดหา ใช่จัดหาข้อเสนอแนะใช่แต่ไอ้คำนวณเบี้ยเนี่ยไม่ใช่นะครับคนที่คำนวณเบี้ยคือนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับหรือจะบริษัทก็ได้นะครับวันนี้ตอนนี้ตอบข้อที่สี่ เนาะ ข้อใดคือความหมายของหนังสือ รับรองการต่ออายุนะครับก็คือเอกสารที่ผู้รับประกันภัยออกให้แก่ผู้ประกันภัยเพื่อรับรองนะครับว่าคุณได้รับการประกันภัยแล้วโดยที่ไม่ออกกรมธรรม์ประกันภัยฉบับใหม่ให้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งนะครับ การประกันอัคคีภัยหนังสือคมชั่วคราวหรือ cover note ให้แก่ผู้ประกันภัยมีการคำนวณเบี้ยประกันภัยหรือไม่ตอบเลยฮะออกหนังสือคุ้มครองชั่วคราวยังไม่มีการคำนวณเบี้ยประกันนะครับถ้ายังจำตารางนั้นได้นะฮะ เป็นหนังสือคุ้มครองชั่วคราวนะครับก็ให้คุ้มครองไปก่อนแล้วก็มาเช็คเช็คอีกทีหนึ่งครับว่ามีเท่าไหร่แล้วก็ค่อยจ่ายเบี้ยทีหลังนะครับ ใบสลักหลังหมายถึงอะไรนะครับใบสลักหลังก็เป็นข้อความนะครับที่เขียนเพิ่มเติมนะครับหรือว่าขยายความคุ้มครองไปนะครับเปลี่ยนเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงนี่นะฮะยาวสุดเลยแก้ไขเงื่อนไขต่างๆจากข้อความเดิมจะทำขึ้นก่อนหรือหลังก็ได้นะครับนี่แหละคือสลักหลังนะครับข้อหนึ่งเขียนแถลงข้อความจริงก่อนทำสัญญานี้อยู่ในใบคำขอนะครับข้อสามนี้ข้อความที่เขียนในลายลักษณ์อักษรเมื่อเกิดวินาศภัยขึ้นอันนี้คือใบแจ้งเคลมนะครับหรือใบแจ้งค่าความเสียหาย ข้อความที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเพิ่มเติม จากข้อความปกติในกรมธรรม์เพื่อจะเตือนความจำของผู้ประกันภัยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเพราะตอบข้อที่สองนะดูดีที่สุดนั่นคือลักษณะของกรมธรรม์นะครับก็คือ ขยายนะครับไม่ใช่ขยายคือเพิ่มเติมข้อความปกติในกรมธรรม์นะครับหรือเปลี่ยนแปลงข้อความในหน้ากรมธรรม์ให้ถูกต้องแล้วเป็นตัวที่อัปเดตที่สุดนะครับเวลาที่มีข้อพิพาทกันก็ถ้ามันมีอะไรที่มันมีทั้งในตัวสลักหลังแล้วก็ตัวกรมธรรม์ให้ดูสลักหลังเป็นหลักนะครับ โอเค งงว่าทำไมมันไม่ขึ้นตึ้งสักทีนึง นะคะอ่ะไม่เป็นไร ไปต่อนะครับ การมีเอกสารใบสลักหลังกรมธรรม์ประกัน ขัดแย้งกับความข้อความในกรมธรรม์นะครับ จะตีตามตามเอกสารไหนก็จำเลยครับว่าถ้ามีสลักหลังกับกับกรมธรรม์ให้เชื่อสลักหลังเป็นหลักครับเพราะสลักหลังเป็นข้อมูลที่อัปเดตที่สุดในสัญญาประกันภัย นะครับข้อที่สาม นะครับ ข้อใดมิใช่ประโยชน์ในกะในใบสลักหลังนะครับหนึ่งเพื่อแก้ไขรายละเอียดนะครับในกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยให้ถูกต้องสองเพื่อเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงสิทธิประโยชน์และหน้าที่ของผู้ประกันภัยนะครับสามเพื่อลดขอบเขตการคุ้มครองชั่วคราวตามสัญญาประกันภัยสี่เพื่อ ความ คุ้มครองชั่วคราวแก่ผู้ประกันภัยข้อหนึ่งข้อสามนี่เป็นเอกสารนะครับเอกสารที่ลักษณะของสลักหลังแต่ถ้าแบบคุ้มครองชั่วคราวก็จะเป็นลักษณะของ cover note นะครับผม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าสี่นะฮะไม่ใช่ของสลักหลังแต่เป็น clover note ถัดมานะฮะเดี๋ยวเป็นโอเค ถัดมาครับข้อข้อรับรองในประกันภัยคืออะไรนะครับข้อรับรองคือเป็นสิ่งที่ ผู้เอาประกันตกลงว่าจะปฏิบัตินะครับนะถ้าไม่ปฏิบัติตามนะครับคำรับรองนั้นก็สัญญาก็ถือว่าสิ้นสุดนะครับถือว่าไม่รับความคุ้มครอง นะเพราะฉะนั้นตอบข้อที่หนึ่งนะครับ นะข้อสองไม่ใช่เนาะสามปีห้าปีไม่เกี่ยวนะครับเรื่องการรับรองเป็นบัตรตกลงที่ให้ไว้กับผู้ประกันผู้ประกันตกลง นะครับ ตกลงทำนะแต่ว่าไม่ได้ทำให้ผู้ประกันนะครับเป็นเงื่อนไขรับรองที่การติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงไม่เกี่ยวนะครับ อุปกรณ์ดับเพลิงคือส่วนส่วนลดซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวคำรับรองทั่วไปนะครับ ข้อใดไม่ใช่ข้อรับรองในการปฏิบัติอัคคีภัยนะครับก็เราจะไม่พ่นสีไม่ใช้พลาสติกนะครับ เออแล้วอะไรอีกครับ ไม่เกี่ยวกับตัว ไม่ไม่เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นอันตรายนะครับแต่จะบอกว่าภัยจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยการันตีได้ไหมคำตอบคือการันตีไม่ได้ครับภัยมันเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมมันได้นะครับ อืมตอบข้อที่สาม นะ